สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เรามาพบกับ skin เป็ด Duckyo สีเขียวน่ารักน่ารักนะฮะมีทั้งหมดสอง skin ด้วยกันนะครับผม skin แรกจะเป็นของ เอ เค สี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมที่เป็นสีเขียวน่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะ skin ที่สอง เอ็ม สิบสาม นะครับผมอันนี้ก็เขียวเข้มๆหน่อยน่ารักเหมือนกันไม่แพ้กันแล้วก็มาพร้อมกับกระเป๋าเจ้าตัวเป็ด Duckyo นะฮะถือระเบิดอยู่บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะน่ารักตัวอ้วนปุ๊กปิ๊กมากนะครับเหมาะกับท่านผู้หญิงหลายๆท่านเลยที่ชอบนะผู้ชายก็ซื้อใส่ได้นะครับในส่วนของปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด นะฮะมาพร้อมกับความพิเศษที่ไม่รู้จะพิเศษทำไมนั่นก็คือ scope ของเขานะครับที่ให้มาจะมีทั้งหมดสองกรอบนะครับกรอบใหญ่กรอบหนึ่งกรอบเล็กกรอบหนึ่งนะครับผมซึ่งเวลาส่องไปแล้วเราจะเห็นทั้งสองกรอบนั้นอยู่ด้วยกันนะครับแล้วในกรอบนั้นนะครับจะมีขีดสีแดงทั้งหมดนะฮะสิบขีดนะครับรวมจุดตรงกลางด้วยก็จะเป็นสิบเอ็ดนั่นเองนะฮะบอกได้เลยว่ามองให้ลึกมองให้ลึกลงไปข้างในแล้วคุณจะเห็นศัตรูแต่ถ้ามองไม่ลึกเนี่ยคุณจะไม่เห็นศัตรูเลย <laughs> ส่วน เอ็ม สิบสาม นะครับผมจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับแค่เปลี่ยนเจ้าตัวกล้องเนี่ยอ่าเป็นแบบว่าขอบสีทองนิดๆหน่อยๆมองง่ายปกติเลยนะครับส่วนความน่ารักนั้นก็ตามนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปสุ่มปืนกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
One hour later.
โอเคนะครับผมอย่างแรกเข้ากดไปที่ร้านค้าเลยนะครับผมทีนี้ลงมาที่ Premium Case นะครับอันที่สามเนาะนี่นะครับคุณจะเห็นเลยว่า Duckyo Premium Case เนี่ยจะมีทั้งหมดสอง skin นะฮะนี่เห็นไหมอันแรกก็จะเป็น เอ็ม สิบสาม Duckyo นี่ฮะเห็นไหมค่อนข้างน่ารักนะแล้วก็จะเป็นอ่า เอ เค สี่สิบเจ็ด นะฮะหืมน่ารักแล้วก็เป็นกระเป๋า Duckyo อย่างที่ผมรีวิวไปในตอนแรกเนาะอ้วนใหญ่โตมโหฬารนะฮะแล้วก็จะมีของสัมมนาคุณอีกเยอะแยะนะครับที่ถ้าใครดวงเกลือเนี่ยก็จะได้ไปแต่ผมคิดว่าผมน่าจะได้นะ <laughs> สิบกล่องนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องสำหรับแลกเนาะใครที่แต้มเหลือๆก็มาแลกได้ไปครับผมหมับสิบกล่องแรกครับอือหือ Heartbeat Sensor ผมบอกแล้วว่าผมได้แน่นอนในของพวกนี้มาให้หมด <laughs> ดวงอย่างผมอีกสี่ร้อยห้าสิบครับสองอ่ายี่สิบเคสยี่สิบกล่องไปแล้วนะครับอือหือได้เป็นอ่าสเปรย์นะฮะสามสิบกล่องครับโอ้โหได้ปืน เอ็ม สิบสาม โอเคมันการันตีสามสิบกล่องใช่ไหมเนี่ยทุกๆสามสิบกล่องก็จะได้นะครับผมโอเคนี้ไม่ไม่น่ามีอะไรนะแล้วก็เอ่อเออกดผิดโทษทีอีกสี่ร้อยห้าสิบครับสี่สิบกล่องเข้าไปแล้วน่าจะหกสิบกล่องนะถ้าการันตีอย่างเงี้ยโอเคไปต่อครับห้าสิบน่าจะไม่ได้อะไรอุ้ยได้กระเป๋าว้ายน่ารักโอเคไปกันต่ออุ้ยโอ้น่ารักมากๆเลยฮะอันนี้น่าจะได้นะผมคิดนะเพราะมันการันตีนะฮะโอ้โห คือขาดตัวละครนะผมอยากได้ตัวละครเป็ดมากเลยอะถ้ามีนี่คือจบเลยอะ โอเคเราได้มากันครบแล้วนะฮะสำหรับ M สิบสาม แล้วก็ เอ เค สี่สิบเจ็ด เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าว่าเจ้าสองปืนนี้ออกมาแล้วจะเป็นยังไงเมื่อไปเจอศัตรูก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายสามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูกไวปลอดภัยสามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกมมีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ ด่านแรกนะครับผม Summit นะฮะกับภารกิจ Hard Point นะครับก็จะเล่นเป็น เอ เค สี่สิบเจ็ด ก่อนละกันนะครับเพราะว่ามันแปลกดี จะยิงได้ไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหคนเยอะ คือ scope มองยากมากๆนะฮะ หมับไปแล้วหนึ่งโอเคเปลี่ยนกระสุนครับ คือเอ้ยมาทำไมฮะ มาทำไมฮะ โอเคโอ้หลังเข้าแย่เลยมาไงวะน่ะ อืมขอพี่ชิมตูดหน่อยหืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคขอบคุณครับเมื่อกี้ผม ได้ยินคนกำลังปีนขึ้นมา ขวามาขึ้นบันไดมานี่ไง โอ้โหไม่ตาย What ชวบเอ้ย อะไรครับคือบอกตรงนะ อืม scope มันมองยากเกินไปอ่ะคนที่เขาทำ skin เนี้ยเขาคิดอะไรอยู่วะผมไม่เข้าใจนะ คือเขาได้ลองเล่นหรือเปล่าอ่ะอุ้ยเดี๋ยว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  มีตัว คือเขาได้ลองเล่นหรือเปล่าว่า scope มันมองยากขนาดไหนอะหรือว่าไอคนทำเนี่ยเขาไม่ได้เล่นเกมเนี้ย ฮะโอ้โห บอกได้เลยว่าปวดนะปวดหัว ปวดตาด้วยเนี่ยมองยากจัดเลย มา มาดิ ปืนก็เล่นยากอยู่แล้วนะฮะ เอ เค สี่สิบเจ็ด เนี่ยใน เอ็ม พี เล่นโคตรยากเลย ถ้าใน บี อาร์ ยิ่งยากกว่านี้ครับมองไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โอ้เจ็บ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 หลังเข้าครับ โดน เอ็ม จี ไปเนี่ยสี่นัด โอเคได้หนึ่ง มีตัวมาซิกแซกอืมงงอะดิงงอะดิเจอระบบซิกแซกเข้าไป โอเคครับ อืม ปาดเรียบปาดเรียบอือหือปาดเป็นหน้าเค้ก มาฮะมาหรือเปล่า มันมาหรือเปล่าไอ้ตัวหลังมาโอ้โหสู้ไม่ได้เลย ต้องหาจังหวะดีๆครับปืนนี้สู้อะไรไม่ได้เลยปืนก็เล่นยากอยู่แล้ว skin เล่นยากเข้าไปใหญ่แต่แน่นอนมันน่ารัก โอเค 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 มา โอ้ย เพื่อน เออโอ้ดีนะ สโมกช่วย ใครเล่นแป้งแถวนี้ ไม่งั้นผมแตก แวบ ข้างบน โอ้ แม่งแอบอีก สโคปกูก็มองยากอยู่แล้ว แม่งยังมาเล่นท่าใส่อีก อืม ผมไม่กล้าบวกเลยแฮะ มันมีตัวข้างขวาด้วยครับ ผมไม่กล้าโผล่ไปสุดเพื่อน โอ้ยสวย โอเค ขวามือมีตัวครับ ขออนุญาตวิ่งเลย งับ น้องเป็ดมาแล้วจ้า Duckyo ผมอยากได้ skin เป็ด Duckyo มากเลย ตัวใหญ่แค่ไหนผมก็จะเอา คือตัวใหญ่แค่ไหนผมก็จะเล่นน่ะ คือมันน่ารักมากเลยถ้าเป็น skin แบบ skin ตัวละครน่ะ แต่เสียดายไม่มีครับ เปิดเลย Equalizer Equalizer หมับ หมับ โอเค เฮ้ย วิ่งมาไงครับไอ้ โดนสวนน่ะ อี อืมรถช็อตเพื่อนไม่ช่วย โอเค สวย นี่เวลาเปลี่ยนกระสุนมันน่ารักจริงๆนะเป็นรูปเป็ดนะฮะ ผมค่อนข้างจะชอบอะไรที่มันกลมๆ น่ารักน่ารักอย่างนี้นะ ผู้หญิงนี่น่าจะชอบกันเยอะแยะเลยนะครับสำหรับ skin เป็ด Duckyo โอ้โห มองโคตรยาก คือถ้าเจอลูกซองสเต็ปใส่เนี่ย มองยากมากเลยนะฮะ คือปกติก็ยากอยู่แล้ว อืม นี่ไงสเต็ปอะเข้าใจปะ มีตัวอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งนะครับ ผมรอดักเลย โอเค สวยเพื่อน ดักไปครับ ให้เพื่อนเรายึดไป เราดักได้ดักไปก่อนครับ ไอตัวนี้ขึ้นมาตอนไหนเนี่ย ไม่ขึ้นมาสักทีวะ ขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะ โอ้ ใครเล่นป่องแป้งอีกแล้ว โอ้ ไอพวกนี้เล่นท่าเยอะแฮะ โอเค สวยเพื่อน สวยเพื่อน หืม เกือบมองไม่เห็น มองไม่เห็นจริงๆนะ ถ้าศัตรูตัวสีดำๆเนี่ยคือจบเลยอะ อือหือ โอเค เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ มีอีกตัวหนึ่ง อยู่ไหน ออกมา โอ้โห ยิงไม่ตายด้วย ปืนมึงดีเหลือเกิน ปืนดีเหลือเกินเอ้ย เปลี่ยนกระสุน ลาดไปดิ ลาดไปดิ กระสุนลาดใส่หัวไปเลย โอเค ข้างหลังครับ โอ้ย โอ้ย เยอะจริงๆเลย หวัดดีครับ เป็ดขอชิม โอ้โห เป็ดมาแล้ว เป็ดมายิงอ่ะ เป็ดขอ เป็ดขออีก โอเค เป็นกระสุน ใจเย็น เปิดไปฮะ เป็ดมา ว้าย ลูกซองว่ะ สังเกตได้เลยไม่มีใครเก็บปืนผมเล่นเลยอ่ะ คือเขาน่าจะเล่นกันแล้ว แล้วเขารู้สึกว่า ปืนเงี้ยเก็บไว้ในคลังเถอะ เขาน่าจะไม่ชอบกันนะ ผมว่าน่าจะมีคนเก็บแต่ว่าไม่เล่นอ่ะ แล้วเขาก็ไม่เก็บกันอีกเลยอ่ะโอ้ยแตก ใครจะไปยอมกันล่ะ ใครก็ได้เก็บปืนผมที ผมขอร้องแหละ ปืนผมมันดีนะ เอาเรียบร้อยอย่างงี้ โอ้ย เรียบร้อย วิ่งมาแล้วจ้ะ รอเลย ดูฮะ สโคปค้างไว้ยังแทบมองไม่เห็นศัตรูอ่ะ จริงๆ ถ้าเจอศัตรูซิกแซกนะจบ อืม สวย ไอ้กรอบมันจะมีทั้งหมดสองอันทำไมวะ มีแค่อัน อันหลังอันเดียวก็หนักแล้วนะ ไอ้อันหน้าเอามาทำไมกรอบอันเล็กๆอ่ะ ผมนี่ปวดเฮดเลยว่ะ อืม โอ้โห โอเคหลังเข้าครับ Equalizer Equalizer นี่ไงล่ะ โอเคสองทางเลย หมับ อืม เอ้ย อะไรวะนะ ข้างบน ขวา นี่ไงล่ะ ผมได้ยินนะฮะ อุ้ย กว่าจะจบได้ บอกได้เลยว่ามองยากมาก ร้อยห้าสิบต่อร้อยห้านะฮะ คะแนน มาดู kill feed ดีกว่า โอเค แรงนี่ก็ขึ้นขึ้นลงลงแค่นี้แหละ ห้าสิบสอง kill ตายสิบสามครับสำหรับ เอ เค สี่สิบเจ็ด ของเรา ไปลุยต่อ
One hour later.
มาครับผม Nuketown ว่ะ แต่ว่าตานี้เล่นเป็นเจ้าตัว M สิบสาม นะครับ ซึ่งไม่มี ไม่มีปัญหาเรื่อง scope และ เอ็ม สิบสาม มันมองง่าย โอ้โห ดูดิ ต่างกันลิบลับเลยนะกับ เอ เค เนี่ย ความมองง่ายมองยากเนี่ย โอเค จะเปลี่ยนกระสุนช้า <laughs> มาดิ พี่ลากเลย ไม่มีปัญหาแล้วฮะ เรื่อง scope เหลือที่ฝีมือล้วนๆ ฝีมือล้วนๆ นี่ล่ะแหวะ หลังแตก ไม่มีอะไรต้องบ่นแล้วครับ เอ้ย ลากสองไปดิ วันนี้ฉีดยาก่อนเลย เป็นกระฉุนนะฮะ อืม เล่นแล้วมันสบายตาจริงๆ มันมองง่ายจริง เอ๊ ไปไหนฮะลูกซอง นี่ฮะ อ่า ตอนเล่น เอ เค สี่เจ็ด แล้วมาเจอด่าน Nuketown เนี่ย ผมว่าผมน่าจะอ้วกนะครับ เพราะว่า Nuketown เนี่ยส่วนมากเขาจะเล่นพวก Fennec พวกลูกซองกันที่แบบว่า movement ไวๆเนาะ จะทำให้เราเนี่ย อ่า ต้องหันกล้องไว แล้วถ้าเป็น เอ เค สี่เจ็ด นะผมอ้วกแน่นอนครับ มองไม่เห็นจนอ้วกอะ โอเค ขวา หมับ อยู่ข้างใน อ้าว ทำไมไม่ได้ยินวะ โอเค ตกใจไปเลยเพื่อน บางทีหูก็ตึงนะ ฉีดยาฮะ ขวามือเข้า หมับนอนทำไมฮะ เฮ้ย ไปไหนเอ้ย อะไรวะน่ะโอ้แต่ยังดียังได้ เฮ้ย เอาข้างบน สวัสดี ไปครับฉีดยา ว้าว ฮัลโหล เรียบร้อย โอเค วับ มีคนเกิดหรือเปล่า ไม่มีนะ โอ้ยหลัง อ่า ปืนไฟเผาไหม้ มีหรือเปล่า นี่ไงข้างบนครับมีหรือเปล่าล่ะมีหรือเปล่าล่ะ ความเข้มอ่ะนี่ไง Duckyo อ่ะฮะ Duckyo อึ๊บข้างบนโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โคตรเยอะเลย เหมือนว่าโดนลาดบ่อยนะ เอ็ม สิบสาม มัน damage เบามากครับผมโดนลาดไปหลายตัวมากแล้วอะ โอเครอ อึ๊บโอเคได้เข้าหัวไม่งั้นผมแตกกันเมื่อกี้ถ้าไม่เข้าหัว โอเคได้มาดิ อืมวิ่งอย่างนั้นอ่ะเรียบร้อยดิฮะ วายระเบิด สวย สวย อันนี้ไม่เกี่ยวเพื่อนไม่ได้ล้านะอันนี้ผมไม่ได้ยิงเอง รอเลย สโคปสบายตาไหมล่ะ สบายตาวายสองตัว ฮึบ ข้างหน้าฮะขอหน่อยละกันเอาเรียบร้อยจบ ตานี้ก็คงไม่มีอะไรพิเศษพิเศษนะตาแรกพิเศษตรงสโคปนี่แหละพิเศษใส่ไข่แบบใส่ไข่สิบใบเลยมันจะพิเศษไปไหนก็ไม่รู้กล้องนะฮะตานี้ก็ค่าไปยี่สิบหกนะถือว่าออนดอย ก็นี่จะเป็นของแต่ง เอ เค สี่สิบเจ็ด Duckyo เมื่อกี้นะฮะถ้าใครอยากใส่กล้องนะครับผมเอา perk ออก เอา perk ออกซะแล้วไปใส่กล้องแทนอย่าเล่นแบบผมเลยนะฮะส่วนนี้ก็จะเป็น เอ็ม สิบสาม Duckyo เมื่อกี้นะครับผมก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ